ครับพัทยาแมคโครนะครับ วันนี้นะครับ มีทีเด็ดนะครับ รถเด็ดๆ100 ชั่วโมงชั่วโมงน้อยๆนะครับรถรุ่นยอดนิยม KX นะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ100 กว่าชั่วโมงครับเป็นยังไงนะครับ แท้ๆนะครับ ลองดูนะครับ ดูตั้งแต่บุ้งกี่เลยนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ ลาย piping นะครับ ลายแยกนะครับ ผ่านดงผ่านดำสีเดิมนะครับ สีติดอยู่นะครับ เฟรมลงเฟรมล่างนะครับ ย้ำนะครับว่าสีเดิมนะครับ นี่รอบคันนะครับผม มาดูเครื่องกันนะครับ เครื่องนะครับฟอยล์นะครับ เครื่องฝาเดิมนะครับ ดูภายในนะครับ
นี่นะครับภายใน เหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ อันนี้ย้ำนะครับว่าสีเดิมทุกจุดนะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ความใหม่ของตัวรถนะครับ นี่นะฮะ ก็ รถค่อนข้างเลี่ยมเลยนะครับ เนื่องจากว่ารถคันนี้เนี่ย นี่นะครับ ชั่วโมงการทำงานของเขานะครับ 124 ชั่วโมงนะครับ เบาะนะฮะมีถุงมีอะไรนะครับ ภายในฝ้า
ก็เหมือนเดิมนะครับ อยากได้รถสวยรถดีมาที่พัทยาแมคโครนะครับขอบคุณครับ